ไหนไหน
เล็บเจี๊ยบสวยสุด โหยเนี่ยถ้าทานะเจี๊ยบ
เดี๋ยวเล็บเจี๊ยบมันสวย
ทีหลังจะไปเที่ยวนะต้องทาก่อน
ทาปะ
เนี่ยดูเด็กสวย
ให้พี่เกดทาพี่นายบอกแล้วให้พี่เกดมาทาให้พี่เกดทาให้
เออ
โอ้วันนั้นหนูเราไม่ว่างไงพี่แนทวันศุกร์อะเราต้องไปนู่น
อ้าวอันนี้วิดีโอ
ต้องไปกินเฮาอะไรนะร้าน
หนาวมาก
ถ่ายทอดยังเนี่ย
แต่เย็นฝุดๆเลย
น้ำ น้ำแรงมาก
เดี๋ยวก็ไปถ่ายแค่ที่พระประแดงอัดไว้ก่อน
น้ำสด
สดใส
อ๋อ โอเคโอเค
อันนี้หิน หี
หินขาดตัว
หีค่ะตัว
ถ่ายถ่ายอะไรเนี่ย ไปไหนก็ไม่ได้เล่นกันอยู่แค่ตรงเนี้ย
อ้าว ไปไปได้แต่ว่าเราต้องยืนอย่างเงี้ยอ้าขนาดยืนยังต้องแอบเลย
ยืนแล้วก็เลาะตรงนี้ไป
โอ้พ่อ
ตรงนู้นสวยมากเลยไม่ได้ไปอ่ะ
แล้วเราจะไปทำไมอ่ะ
ตรงนู้นอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยหนูว่า
ไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พยายามเราจากนู้นอะเราลงมายังร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ขาดขาดขาด
ใช่
เอาก้อนใหญ่ขัดเลยปะล่ะ
หนาวมากอ่ะ หนาวมากเย็นมาก
เฮ้ย ไม่ออกทำไมทำว่าเป็นที่หินเนี่ยอันนี้หินหรือเพาะ
มันต้องมีเฮลิคอปเตอร์นั่ง
น่ะ ชื่อก่อนครั้งหนึ่ง
น้ำอย่างเงี้ยเหมาะกับการล่องแก่งมาก
นั่งไปไหนอะคะ
อ๋อ มันหิน
นะ
น้ำอย่างนี้เหมาะกับการล่องแก่ง
นั่งไปไหนอะคะ
แต่ว่ามันไปมีโขดหินใหญ่ไงตรงนั้นแหละ
อืม
ไหนอะเมื่อกี้ยังอวดเล็บกันอยู่เลย
มันตกมัน
อะไรอ่ะ มองไม่เห็นหรอกต้องเอาลงมาอีกเออแช่น้ำ
มันไม่สม่ำเสมอไงมันตกเป็นชั้นชั้นชั้นไป โอ้ถ้าเผื่อล่องแก่งได้คนก็มากันเพียบเลย
ทำสปา ไอสองตัวนั้นเขา
แข่งกันแดด
เออแข่งกันแดด
พี่กิ๊กเสียใจด้วยนะ
ที่ไม่ได้มา
สวยมากเยอะ
อุ้ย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  เย้ยเพื่อนนะเย้ยเย้ยเพื่อนของเขาแรงจริง
โอ้ย
บอกเลย บอกเลยว่าของเขาแรงจริงอุ้ย
จิตใจไม่ดี หยุดไม่ได้